ก้าวไกลเตรียมแถลงสู้คดียุบพรรควันที่ เก้า มิถุนายนนี้ยันไม่ได้ล้มล้างการปกครอง เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน นายพริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล กก.ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการยื่นคำชี้แจงต่อสู้คดีล้มล้างการปกครองของพรรคกก.ต่อศาลรัฐธรรมนูญว่า ตามกระบวนการเราจะยื่นในวันที่ สี่ มิถุนายน คาดว่าจะมีการแถลงแนวทางการต่อสู้ รวมถึงการเผยแพร่เอกสารที่เราได้ยื่นต่อศาลในวันที่ เก้า มิถุนายน โดยแนวทางในการต่อสู้เราตั้งใจจะแถลงในวันนั้นทีเดียว ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ทำเต็มที่ในสิ่งที่เราทำได้ เพื่อยืนยันแนวทางการต่อสู้คดีของเรา โดยทั้งนี้ทางสสของเราก็เตรียมงานในสภาอย่างเต็มที่ด้วยเช่นกัน ทั้งในเรื่องร่างพระราชบัญญัติ พรบ ประชามติและการประชุมงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อถามว่าความรู้สึกของคนในพรรคที่มีต่อการสู้คดียังคงดีอยู่ใช่หรือไม่ นายพริษฐ์กล่าวว่าเราก็ทำเต็มที่ในการปกป้องพรรค เรายังมองว่านี่คือภารกิจสำคัญที่ไม่ใช่เฉพาะการปกป้องพรรค แต่มันเป็นการยืนยันหลักการที่เราเห็นว่าถูกต้องอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำให้เราเสียสมาธิในการทำงานด้านอื่นๆ โดยเฉพาะงานในส่วนของสภาขอยืนยันว่าเรายังคงเดินหน้าเต็มที่เป็นเอกภาพ